ทกวิทยาและบริหารน้ำกรมชลประทานนะครับได้สรุปปริมาณน้ำค้างทุ่งทั้งในฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทรวมมีน้ำทั้งสองฝั่งประมาณ 8,590 ล้านลูกบาศก์เมตรแบ่งเป็นน้ำค้างทุ่งตะวันออก 6,350 ล้านลูกบาศก์เมตรและฝั่งตะวันตกรวมจังหวัดอุทัยธานีมีน้ำประมาณ 2,240 ล้านลูกบาศก์เมตร ดร.ทองเปลวกองจันทร์ผู้อำนวยการสำนักอุทกวิทยาและบริหารน้ำกรมชลประทานเปิดเผยนะครับว่าปริมาณน้ำค้างทุ่งฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาเริ่มตั้งแต่ทุ่งผักไห่มีปริมาณน้ำค้างทุ่งอยู่ที่266ล้านลูกบาศก์เมตรเจ้าเจ็ดบางยี่หน691ล้านลูกบาศก์เมตรพระยาบรรลือ770ล้านลูกบาศก์เมตรทุ่งพระพิมล411ล้านลูกบาศก์เมตรและทุ่งภาษีเจริญ91ล้านลูกบาศก์เมตรรวมประมาณ 2,230 ล้านลูกบาศก์เมตรครับโดยในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงก็จะอยู่ประมาณวันที่ 26 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้นะครับมีผลต่อการระบายน้ำลงทะเลครับกรมชลประทานจึงจำเป็นต้องบล็อกน้ำตามทุ่งต่างๆไม่ให้เข้ามาเติมในพื้นที่ตอนล่างมากจนเกินไปและจะทยอยสูบออกไปหลังผ่านช่วงน้ำทะเลหนุนสูงคาดว่าในสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมในพื้นที่ปกติก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
ไทยไม่